One voice, endless journey with Donovan's Stories.
คำศัพท์ที่ใช้บ่อยในร้านกาแฟ Latte กาแฟใส่นม Can I have a hot latte, please? ขอกาแฟลาเต้ร้อนแก้วหนึ่งได้ไหมครับ To go ใส่แก้วกลับบ้าน Is this for here or to go? อันนี้สำหรับทานที่ร้านหรือว่าเอากลับบ้านครับ Whipped cream Whipped cream. Would you like whipped cream on your drink? คุณต้องการใส่วิปครีมลงในเครื่องดื่มไหมครับ Foam ฟองนม Please add extra foam to my cappuccino. ช่วยเพิ่มฟองนมในคาปูชิโน่ของผมได้ไหมครับ Iced แบบเย็น I would like an iced americano. ฉันขออเมริกาโน่แบบเย็นหนึ่งแก้ว Hot แบบร้อน Do you want it hot or iced? คุณต้องการแบบร้อนหรือเย็นครับ Sweetener สารให้ความหวาน Do you have any sweetener instead of sugar? มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลไหมครับ Syrup น้ำเชื่อม Can I add vanilla syrup to my drink? ฉันสามารถเติมน้ำเชื่อมกลิ่นวานิลาลงในเครื่องดื่มได้ไหม Decaf กาแฟแบบไม่มีคาเฟอีน I would like a decaf coffee, please. ขอเป็นกาแฟแบบไม่มีคาเฟอีนครับ quiz ที่ หนึ่ง ให้เพื่อนๆนะครับ จับคู่ตัวเลขฝั่งซ้ายกับคำศัพท์นะครับ กับตัวอักษรฝั่งขวาพร้อมกับคำแปลนะครับ เช่นลาเต้แปลว่าอะไรเอ่ย แล้วก็จับคู่กัน เดี๋ยวผมจะเฉลยเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ต่อมาครับ เอสเปรสโซ่ กาแฟช็อตเข้มข้น I will take a double shot espresso. ฉันขอกาแฟเอสเปรสโซ่สองช็อต Barista พนักงานชงกาแฟ The barista recommend this new blend. บาริสต้าคนนี้แนะนำกาแฟผสมสูตรใหม่ Mocha กาแฟผสมช็อกโกแลต I would like an iced mocha with whipped cream. ฉันขอมอคค่าเย็นใส่วิปครีม Drip coffee กาแฟดริป Do you serve drip coffee here? ที่นี่มีกาแฟดริปไหม Cup holder ที่รองแก้ว Can I have a cup holder for this hot drink? ขอที่รองแก้วสำหรับเครื่องดื่มร้อนแก้วนี้ได้ไหม Stirrer ไม้คนกาแฟ There are stirrer next to the napkin. มีไม้คนกาแฟอยู่ถัดจากกระดาษทิชชู่ครับ Creamer ครีมเทียม Would you like some creamer with your coffee? คุณต้องการใส่ครีมเทียมในกาแฟคุณไหม Lid ฝาแก้ว Don't forget the lid for your coffee. อย่าลืมฝาแก้วของคุณนะครับ Roast การคั่ว Do you prefer light or dark roasted? คุณชอบแบบคั่วอ่อนหรือคั่วเข้มครับ Strong เข้ม This coffee is too strong for me. กาแฟนี่เข้มเกินไปสำหรับฉัน Mild อ่อน I prefer mild coffee in the morning. ฉันชอบดื่มกาแฟรสอ่อนในตอนเช้า Beans เมล็ดกาแฟ These beans are freshly roasted. เมล็ดกาแฟพวกนี้คั่วใหม่สดๆเลยครับ ควิซที่สอง I drop my How can I stir my coffee now? A. Lid B. Napkin C. Stirrer D. Creamer เฉลยนะครับ C. Stirrer. You forgot to put it on the cup. The coffee might spill. You forgot to put it on the cup. The coffee might spill. A. Menu B. Lid C. Bean D. Syrup เฉลยนะครับ Lid B. Lid. The Donovan's Story. See you next time.